มาดูเที่ยวที่ 4 กันต่อ เป็นเรือในภาคเช้าเป็นเรือรอบแรก ร่องน้ำเสียงกันนั้น มอบหน้าที่ให้เรือเทพประทานพร 77ครับท่านผู้ชม ส่วนร่องน้ำสีแดง มอบหน้าที่ให้ จักริดรุ่งเรือง
อันตกลงซื้อเลขท่านบ่นี่หัวหน้า
ท่านขับให้เรียบร้อยแล้วนี่เมื่อเช้า2 คูณ 2
ซื้อถาตำรวจบอก
นะ
500 คูณ 500ไปรถแต่มันหูเรื่องไปเลย เอาว่าจะจ้างเรือปีหน้าน้องหัวหน้าเกียง
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเทพประทานพร77พี่น้องจากบ้านใหม่กระสังสระแก้ว หนองหงส์บุรีรัมย์ครับ โดยมีคุณวารุโชติสารผลครับเป็นผู้จัดการทีม เทพประทานพร77ส่วนจักริดรุ่งเจริญนั้นเป็นเรือของท่านสบตเฟิร์สจักริด พี่น้องจากบ้านแม่ นุ่นละครับตำบลหนอมอาจสามารถร้อยเอ็ด เอาละครับคู่นี้บอกง่ายๆว่า เป็นบุรีรัมย์กับร้อยเอ็ดครับอาจารย์ครับ
เอาละครับท่านผู้ชม ขอบคุณพี่น้องชาวเรือทุกลำครับวันนี้ ขยับเวลาช่วยกันดีเหลือเกินอย่างนี้สิครับมันได้ใจคนดูไอ้ช้าๆอืดๆอาดๆไม่ต้องมาสนามนี้ฮะถือว่าสุดยอดเลย เอาแล้ว เอาเลยครับท่านผู้ชมเสียงปี่กลองดังขึ้น โอ้ใจเต้นตึกตักตึกตักฮะ คิดถึงสมัยเป็นนักมวย
ว่ามันมาเบิงเรือมาแต่แท้มันเบิงนักมวยตัวนี้ออกกันมาแล้ว
เอาเลยท่านผู้ชมมาดูเรือคู่นี้ขจักกิจรุ่งเรืองนั้นรับผิดชอบลูกน้ำสีแดงเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเทพประทานพร77นั้นเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ลูกน้ำสีเงินโอ้โหทะยานออกมาไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างไม่ยอมใครครับตอนนี้ว่าไงจักรกิจรุ่งเรืองก็ไม่ยอมลูกน้ำสีแดงก็ไม่ยอมครับเทพประทานพรเทพประทานพร77ก็ไม่ยอมแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูกับเรือคู่นี้จักรกฤษรุ่งเรืองกับเทพประทานพรมาดูสิครับว่าใครจะเป็นใครใครจะเป็นหมูจะเป็นจ่าตอนนี้กำลังเริ่มปล่อยมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมจับตาดูดีก็แล้วกันครับท่าน
เอาละครับถือว่าไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงจากกิจรุ่งเรืองแม่เจอเทพประทานพรเที่ยวนี้เทพประทานพรเริ่มขยับนิดๆเทพประทานพรเริ่มขยับแล้วว่าไงเริ่มขยับเบียดบี้จี้กันมาเอาแล้วขู่ขี้สูสีแม่ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วใครเป็นใครไผเป็นไผสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย มารอฟังผลการตัดสินครับท่านผู้ชม
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่ 4 เป็นเรือในสายบี ระหว่างเรือจักรกิจรุ่งเรืองนาวาครับ อยู่ในร่องน้ำสีแดงบนนี้โคจรมาพบกับเทพประธานพร 77 พี่น้องจากจังหวัดเมืองแปะบุรีรัมย์ผลการแข่งขันคณะกรรมการเส้นชัยรู้กันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเทพประทานพร 77 เป็นฝ่ายชนะครับ